สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง จักสิเล่นนี่ยังดี ไปว่ามือในหมดทั่วไปกัน รู้สึกว่า ไม่ได้เล่นเกมมา 2-3 มื้อรู้สึก เป็นบ่คุ้นมือว่ะ เป็น โอ้ละมาโดนตายมันแท้เฮ็ดหยังก่อนมองนี่กระเด้งเข้าเกมเลยบ่ได้บ่โดดล้มเลยบ่ได้แต่เว้ยล่ะ โดนโพดโพ วู้ กูคัน ก็กระเดือซัวกูสิได้โดดล้ม กูจมกระดูก
สู้สมรภูมิเอาตัวรอด
เว้ย
สู้อย่างมีสไตล์
20 กว่าวิบุญเว้ย กระดอกระเดือ <laughs> จมละ กดเลนปุ๊บ ขึ้นมาทั้งเครื่องเลยบ่ได้บ่ มันยังก็ต้องให้ไปถ่าไปคว้างว่ะโอ้ยกูงงอ้าวลืม ถ่ายปะกู โอ้ลืมเอาอัน นกมาบัดนี้จือบ่ไอ้มันก็ไม่น้อยโตเลยนะเนี่ยนะ โอ้ยมันก็จะโหดเกินไปสำหรับคนไม่ได้จับเกมมาหลายมือหลายเป็นเอ้ยมันหลายโตเถอะนะเอ้ย ลงเอาปืนเรานี่กัน เฮ้ยอยู่หันแต่หมอ ปืนอยู่ใจสัว ปืนในสัว โอ้ยปืนบ่มี โอ้ยตื่นเต้น อะไรเนี่ยได้ว่าตาได้ปืน ไปยัง ว่าไปแตกว่าเขาว่าจำเลย ดีใจเลย บ่สนใจไปสิเงียงอาหัวก็สิเงียงอาตัวอย่างเดียวนะ แต่ว่าวังหันฟุกเข่าหัวเข่า300เลยเดดาเมดนะ ไปละต้องแหน่งเก็บของแม่นเอียงขาเก่าแปดกูบ่เอามึงดอกเด้อ ปืนสาดข่อยผู้ใดยิงวะ ไผวะ มาเว้ยเว้ยก็เป็นวินวินเอ้ยวิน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  เว้ย เฮ้ยไผยิงวะ ไผวะ กระเป๋าสามมันกระเป๋าสามข่อย เอ้ยลิงถือมีดเอ้ยลิงถือปืน พี่น้องมันยิงอยู่ไสเดี๋ยวมา ออกมากันเด้อ อุ้ยยามีกองเดียวเฮ้ย เสียงยังวะ เสียงยังวะสูเฮ้ย ผู้ใดยิงยังอยู่ไสสู โอ้ย กูเจ็บ ยิงอยู่ไสวะ อ๋อ อ๋อ ไอ้วะ ตายมึงตายมึงตายมึงตายโอ้ยมึงคือบ่ตายกูคือตายแทนวะกูคือยิงมึงไปหลายอยู่บักปอบผากมึงเอ้ย ทำไม นี่แหละ ไม่ได้เล่นโดนมึงเจอบักกูบัดเฮาสิไม่ยอมแพ้40 กว่าวิ กูท้อสู้ สู้กูท้อ โดดล่มเลยบ่ได้บ่ บ่อยากโดดล่มเลยแหม ว่ายังก่อยก็ต้องมายืนอยู่นี่ ผู้ใดก็ได้อธิบายก่อนฟังดูไปเรียนมันมาหลายๆปีนี่บ่รู้ว่าเป็นหยังก็ต้องมายืนถ่ายอย่างนี้เฮายืนด่าไป กูต้องยืนถ่าผู้ใดเป็นหยังก็บอกคนที่พร้อมมา แล้วให้มาพ้อกัน โดดลง เลยบ่ได้บ่ มายืนถ่าผู้ใดอยู่ ทำไม บ่เข้าใจ โดดมันเลยหอดบ่หอดก็บ่เป็นหยัง เล่นไปก็ได้ตัว โดดมันโหลดเพียงพอมีนก กระโดดเลยเพลงยังบ่เป็นทำนองกูร้องไปเลยสร้างหัว กูเด้อสู้ โอดมาโอ้ยคนก็หลายเท ขอสุดโตเลยได้บ่ อยากอาคอย ได้บ่ให้ก้อยขาโอ้ยมันเล่นยังไงล่ะปืนอันนี้ โอ้ยลูกซอง ลูกซองอันนี้เล่นจังได้ มันสิคิดครูอะ คิดครูดีกว่าคือกว่าหันเนี่ย อ้าวมามันก็นำไปเลย อยู่ไหนวะ มันเป็นจุดบอดอีกแล้วบัดนี้กูเอาอีกแล้ว จุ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  โอ้มายิงอะไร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 นอนยิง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 ไปอีกพี่น้องเอ้ย นอนยิงไปอีก ปอบทางยาง เอาสิ กู ออกตรงนะพี่น้อง ตื่นจริงว่างั้นตื่นของจริง ตื่นจริงว่ามีสตัน หยังบุเรียนโคโลโคโลมาอยู่แล้วนี่ เอ้ย เดี๋ยวเด้อ ว่างไว้ เพื่อมีหมาติดกับดัก <laughs> นี่อะไรอ่ะเฮ้ยเอ้ยมาเจอลูกโม่กูบัดนี้เฮ้ยช่องวะ ยังไหนๆก็12 นัด เฮ้ย ทำไมมันเงียบเงียบวะ มันเป็นเงียบเงียบวะ เข้ามาดู กูลาดไผละบัด กูลาดไผกับบ่รู้ ที่รู้ๆทั้งหัวข่อยแท้ๆยิ่งผู้ใดก็สร้างความเถอะ กูว่าแล้วอยู่ไสวะ หลังคาแต่ว่ากูว่าเลยอยู่หลังคาจริงๆเด้อ อันนี้ อันนี้ เห็นนะจ๊ะ อย่าว่าไม่เห็น ยิงกูด้วยยิงกูอีกแล้วแม่ เอ้ยกูอยู่หันเติงแล้วกูว่าพี่แล้วเพื่อนเอ้ย เส เสวะ แลนมาหมอ มึงแลนมานี้ ลงบันไดนั่นน่ะ แลนมาเราถังแดง กูมีแผนการ ยิงถังใส่คอมึง มีใส่แล้ววะ อุ้ย มีใส่แล้ววะ ลงมาสิ มามึงไม่เห็นกูเด้ว่างั้นน่ะมึงไม่เห็นกูดอก เสียไปใส่วะ เห็นไปใส่วะ เกาะสองว่าสันเฮ้ยถึกระเบิดกูปึกคัก มีคนติดระเบิดกัน เฮ้ยติดระเบิด140กว่าเลยเด้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเพื่อน เนาะไปเก็บศพตัวนั้นเนาะ เฮ้ย ไผวะ ยิงกันไปเด้อสู เก็บศพเขาเดี๋ยว เฮ้ยเฮ้ยอย่าสุบอย่าสุบ ไม่เก็บอัตโนมัติให้ข่อยดอกเอ้ยเก็บเสียง เดี๋ยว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  ไปเก็บเสียงกันเนี่ย ผู้ใดอยู่ไส ยิงอยู่ไสวะ อ๋อ ยิงทำไมยิงทำไมยิงแล้วยืนเอ้ยยิงทำไม ยิงทำไมล่ะหนู ข่อยไปเก็บดีป่าวะเก็บรถ มันยิงไผวะ เอ้ยไอ้ตัวว่ากูไม่มีไอ้ตัวว่ากูไม่มี กูแตกกูแตกปวมเอ้ยกูติดหามเอ้ยกูโดนไปได้ จ้าจ้ากูแบนมึงได้บอกกูแบนมึงได้บอกกูติดบักกูติดบักหันน่ะ นางมันจะกูจะ โอ้ยแล้วมันเป็นหนหวยแล้วมันเป็นหวยหน เฮ้ยสวะกูไม่มีจักอัน